สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอระแงะนะครับ จังหวัดนราธิวาสนะครับ วันนี้เราจะมาชมอาหารโบราณนะครับ ที่ชาวบ้านคนสมัยก่อนเขาทานกันคืออะไรครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ
เครื่องข้าวข้าวยำดาระค่ะ
อ๋อข้าวกาบูดาระนะเครื่องกาบูดาระนะครับเอ่อไม่ทราบว่ากะชื่ออะไรครับเป็นภูมิปัญญา
เครื่องกาบูดาระ กาบูดาระ กะหนิงกะรุเซนาหนิงไหยิวค่ะ
ครับผมอ่านะครับ วัตถุดิบแรกนะครับ คืออันนี้
เป็นปลาค่ะ
เป็นปลาอะไรครับ
ปลาทูเราจะใช้ปลาทูเป็นส่วนใหญ่
ปลาทู อ่านะครับ ต่อไปนะครับก็เอ่ออันนี้
น้ำส้ม
น้ำส้มน้ำมะนาว
น้ำ น้ำมะนาวน้ำมะนาว
น้ำมะนาวครับ
ตับ
อ่าน้ำมะนาวนะครับ นี่คือ
เอ่อมะพร้าวคั่วค่ะ
มะพร้าวคั่วแก่มะพร้าวแก่ใช่ไหมครับมะพร้าวแก่นะครับ
มะพร้าวแก่
อันนี้
พริกไทยค่ะ
พริกไทยนะครับพริกไทย
อันนี้เกลือเอาไว้ต้มปลา
เกลือ อ่านี่เกลือไว้ต้มกับปลานะครับเพิ่มรสชาติเค็มนะครับ นี่คือน้ำตาลครับ
น้ำตาล
แล้วก็
อันนี้ตะไคร้
อ๋ออันนี้น้ำตะไคร้ใช่ไหมครับอ๋อนี่น้ำตะไคร้ครับ
ค่ะ
น้ำตะไคร้แล้วก็
ส้มแขก
ส้มแขกครับ
อันนี้น้ำบูดู
น้ำบูดูครับ น้ำบูดูสดเลยใช่ไหมครับไม่ได้ผสมอะไรครับ
ดูสดค่ะ
อันนี้คือ
พริก
พริกที่เราตำแล้วใช่ไหมฮะอ๋อครับ
ตำแล้ว
อันนี้ใบ
อันนี้ใบกระเสม
ใบกระเสมนี่ก็คือตัดเป็นอ่าสับสับเป็นสับสับเลยนะครับ
สับๆนี่ถั่วยาว
อันนี้ ถั่วยาวนะครับ อันนี้ถั่วยาวนี่เราหั่นแล้วนะครับ
นี่นี่ปลาที่ว่าเราต้มเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อันนี้ปลาที่ต้มกับเกลือใช่ไหมครับ พอสุกเราก็
อ่า นี่สามอย่างนี้
มาสามอย่างนี้นะครับ โอเคครับ อ่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่จะได้ปลานะครับ ที่จะเป็นส่วนผสมนะครับ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับครับ
นี่เราใช้ปลาทู
ปลาทู
มีส้มแขก
ส้มแขกครับ
มีน้ำตาล
มีน้ำตาลนะครับ
แล้วก็เกลือเม็ด
อ่าเกลือมิตรนะครับ ก็คือเราต้มปลาให้สุกใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็แกะ
ให้สุกก่อนแล้วก็แกะแกะเนื้อปลาออก
ครับ
แล้วก็จะขยำเป็น
เราก็จะขยำมาเป็นแบบนี้นะครับ
แบบนี้
นี่คือวัตถุดิบแรกนะครับ ที่จะมาเป็น กาบูดาระครับอ่านะครับ
คาบูดาระ
นี่เราจะมาดูวิธีการทำน้ำนะครับน้ำน้ำตะไคร้นะครับ
น้ำตะไคร้
วิธีหั่นหั่นตะไคร้เป็นแล้วก็
ตะไคร้ก่อนแล้วก็ใส่ขิง
ขิงนะฮะขิงนะครับ
ก็ใส่พอประมาณ
พอประมาณนะครับ อ่านะครับ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือครับ
ก่อน แล้วก็ตำ
แล้วก็ตำใช่ไหมโขลกใช่ไหมครับ
แล้วก็ใส่หอมแดง
หอมแดงครับ
ใส่ตะไคร้ใส่น้ำตาล
แล้วพริกไทยพริกไทยครับน้ำ
พริกไทย
แล้ววัตถุดิบที่ว่า เราจะเสริมเสริมให้มันแบบว้าวอะไรให้กลิ่นหอม
ต้องใส่
อ้าว
ส้มซ่า ส้มซ่า
ส้มซ่าอืมส้มซ่ากลิ่นหอมครับใส่น้ำผสมน้ำนะครับเราคลุกเคล้านะครับ
มันจะมีกลิ่นหอม ผสมน้ำนี่แหละ คลุกเคล้าให้เข้ากันก็จะ
แล้วก็จะออกมาเป็นน้ำนี้ครับครับนี่ขั้นตอนเด็ดแล้วนะครับ ที่เราจะ
มะพร้าว
มะพร้าวนะครับคั่วนะครับ ก็
ก็ขยำขยำก่อน
ขยำขยำนะครับ ไปครับก็
ต่อไปใส่ตัดน้ำตะไคร้
น้ำตะ นี่ใช้ความรู้สึกล้วนๆใช่ไหมครับ อันนี้คือ
น้ำตาล
น้ำตาลครับ ต่อไปครับวัตถุดิบต่อไปอ๋อเนื้อปลานะครับเนื้อปลาที่เราแกะเมื่อกี้นะครับ
เนื้อปลา
นะครับ
เราเราจะต้มแต่ว่าเราไม่คั่ว
อ๋อไม่คั่วนะครับอันนี้จับปลาตัวเป็นๆนะครับแล้วก็
มาผสม
ทุกอย่างนะครับเวลาเราใส่ปุ๊บเราต้องขยำก่อน
ขยำ
ขยำก่อนนะครับ เป็นเครื่องกรองใช่ไหมครับอ๋อเครื่องกรองนะครับ เพื่อไม่ให้กากเอ่อกากปลาก้างปลาที่อยู่ในบูดูเข้าไปในส่วนผสมใช่ไหมครับ
กากปลาเข้า
เออเป็นใกล้ๆนะครับกล้องเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ้ย
โอ้
เดี๋ยวก่อนถ้าจะกินให้อร่อยต้อง คลุกกับข้าวสวย
อ๋อ อ๋อครับเดี๋ยวให้กะดูนะครับทำนะทำให้ผมดูหน่อยครับจะกินแล้วอยู่แล้วนะครับ
นี่นะ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้ว
นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูแล้วครับรสชาติเป็นไงบ้าง อืม อร่อยนะครับนะครับฝากร้านหน่อยนะครับกะฝากร้าน
ศูนย์แปดแปดเก้าสี่สองสองหนึ่งสองหก
โอ้นะครับถ้าใครสนใจนะครับสั่งตามเบอร์โทรหากันนี้ได้เลยนะครับ
โทรหากะนิงได้เลย